พื้นที่ที่เราเลือกพื้นที่ห้วยสำราญนะคะพอดีว่าวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ได้มาจัดโครงการสนับสนุนกลุ่มจิ้งหรีดแปลงใหญ่บ้านประดู่นะคะในเรื่องของการแปรรูปจิ้งหรีดค่ะแล้วก็พอโครงการ ยู ทู ที เข้ามาเราก็มองเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถพัฒนาได้เพราะว่าเป็นตำบลที่เขาไม่ค่อยมีหน่วยงานอื่นเข้ามาสนับสนุนนะคะครั้งแรกที่มานี่เราก็ให้เด็กๆ ยู ทู ที ทั้งสิบแปดคนนะคะลงพื้นที่เก็บข้อมูลเราก็พบว่านอกจากอาชีพหลักในการทำนาแล้วแล้วก็มีอาชีพเสริมทอผ้าแต่ก็มีบางกลุ่มที่ว่างงานเราก็เลยมาร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรของ ยู ทู ที ก็สรุปเป็นกิจกรรมหลักๆได้สามกิจกรรมคือกิจกรรมที่หนึ่งก็คือยกระดับผลิตภัณฑ์ส่งเสริมกลุ่มผ้าไหมกับกลุ่มจิ้งหรีดเราก็มาประสานงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลห้วยสำราญก็ได้พบกับท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดแล้วเราก็มาคุยว่าเราจะเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะทำโครงการ ยู ทู ที เราก็ดูว่าโครงการกิจกรรมของอบต.มีอะไรบ้างท่านปลัดก็บอกว่ามีกิจกรรมค้นลายอัตลักษณ์ของตำบลห้วยสำราญเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจก็เลยมาร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็มาต่อยอดให้ต่อยอดโดยการจัดอบรมการแกะลายมัดลายให้ทั้งสิบสี่หมู่บ้านนะคะแล้วก็มาจัดอบรมการย้อมสีธรรมชาติเพราะว่าเราเห็นว่าก็คือลายอัตลักษณ์นี่คือมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะเราก็อยากเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ก็คือให้สนับสนุนให้เขาทอเป็นผ้าไหมแล้วก็เพิ่มมูลค่าโดยการย้อมด้วยสีธรรมชาติทั้งหมดเราจะไม่ใช้สีเคมี
ในส่วนของลายผ้าอัตลักษณ์ทั้งสามลายเนี่ยค่ะได้ร่วมกันกับกลุ่มสตรีของตำบลห้วยสำราญที่ร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญในการคิดค้นลายอัตลักษณ์ทั้งสามลายนี้โดยมีท่านอาจารย์ดรจารุณีนะคะที่ท่านได้อนุเคราะห์แล้วก็มาคิดค้นลายร่วมกันแล้วก็ให้ทางชุมชนผู้ทอผ้าเนี่ยค่ะเสนอความคิดว่าจะเป็นลายอะไรนะคะได้ทั้งสามลายนี้มานะคะก็จะมีลายโฮโอกมอสกับโอกมอสแล้วก็กลุ่มจามจุรี
กลุ่มเราแรกๆเลยเนาะเราก็จะมัดลายสีเคมีมัดลายทั่วๆไปตามตลาดค่ะ แต่พอดีท่านปลัดเล็งเห็นว่าบ้านเราแบบมีฝีมือเยอะคนมีฝีมือเยอะก็เลยอยากทำลายอัตลักษณ์ขึ้นมาได้ลายอัตลักษณ์สามลาย ทีนี้ พอดีท่านปลัดก็อยากให้ ต่อยอดเพื่อสานต่อไปเนาะพอดีโครงการของ ยู ทู ที เข้ามาค่ะช่วยสอนแกะลายค่ะแล้วก็มัดลาย แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติสีแดงได้มาจากครั่ง สีเหลืองอ่อนได้มาจากปะหู แล้วก็สีเหลืองเข้มได้จากขีค่ะ แล้วก็จะมีวัสดุตามพื้นบ้านของเราก็จะเป็นสะเดาค่ะ ก่อนที่ ยู ทู ที จะเข้ามานะคะ ก็ต่างคนต่างก็ทอขายเองเลยค่ะ ส่วนส่วนใหญ่จะทอขายเองของใครของมันไปเลยค่ะ พอดีมี ยู ทู ที เข้ามาก็เลยอยากให้รวมกลุ่มจับกลุ่มกันค่ะ ทอทำสีธรรมชาติค่ะ ก็แม่ๆก็สนใจเยอะค่ะ อยากที่จะทำตัวนี้ค่ะ น้องๆทีมงานสุดยอดค่ะ <laughs> ช่วยเหลือดีมากค่ะ แล้วกันเองด้วยค่ะ เขาเข้าถึงเข้าถึงชุมชนค่ะ
จิ้งหรีดก็คือตัวนี่เอาไปขายที่ตลาด ตัวที่มันไม่ได้ขนาดเขาก็จะคัดมาทำเป็นแปรรูปอาหาร ส่วนที่มันเหลือก็คือมูลจิ้งหรีด ถ้าเอามาใส่ผักใส่อะไรมันงามนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าอยากทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ด เพราะว่าเวลาใช้งานมันก็จะใช้ได้ง่าย ก็เลยมาจัดอบรมการทำปุ๋ยอัดเม็ดจากมูลจิ้งหรีดให้
หลังจากทำนาเสร็จเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรอื่น และก็ไม่ได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดเนาะก็เลยเห็นพี่เขาเลี้ยงพอมีรายได้เสริมก็เลยหันมาเลี้ยง มันก็พออยู่ได้ค่ะ เรื่องขี้จิ้งหรีดเนาะ ขี้จิ้งหรีดคือทางเราก็ ถ้ามีเยอะก็พวกที่ไอ้ปลูกอ้อยน่ะ เขาก็มารับซื้อแต่บางคนเขาก็ไม่ได้ขาย คืออยากจะแปรรูปมูลจิ้งหรีดให้มีราคาที่ดีกว่านี้นะคะ ได้มีโครงการจาก ยู ทู ที ได้มาส่งเสริมให้ทำปุ๋ยมูลจิ้งหรีดอัดเม็ด เพื่อจะได้ราคาที่ดีกว่าที่เราเคยขายมาก่อนค่ะ เขาใช้ดีนะปุ๋ย มูลจิ้งหรีด เอาไปใส่ต้นไม้ เอาไปใส่มัน เอาไปใส่อ้อย ใส่ข้าวก็ดีนะ
นอกจากเรื่องผ้าก็คือเข้ามาจากทางบุรีรัมย์ใช่ไหมคะ ก็จะเจอฟาร์มไส้เดือนผ่านมาแล้วก็บอกว่าเอ๊ะน่าสนใจดี เพราะว่าข้างในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเลี้ยงไส้เดือนเลย มีอยู่เจ้าเดียว ก็เลยเข้าไปคุยกับเขา เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีพ่อตาอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็พิษโควิดเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เขาก็มาเริ่มทำเป็นฟาร์มไส้เดือน แล้วเขามีความรู้ความสามารถในเรื่องของการขายออนไลน์ เขาก็บอกว่าผลิตไม่ทัน เขาก็อยากชักชวนให้ชุมชนเข้ามาเลี้ยงเยอะๆ แล้วก็ไปขายตามออเดอร์ที่เขาได้รับมาก็จัดอบรมการเลี้ยงไส้เดือนให้กับชุมชน
ตอนนี้เรามีแปลงเลี้ยงอยู่ทั้งหมดสี่แปลงเราเรียกว่าสี่แปลงใหญ่นะครับรวมถึงโซนที่เป็นเลี้ยงแบบกะละมังด้วย ด้วยด้วยความที่เราเองได้รับการติดต่อจากทางวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ ก็ขอบคุณทาง ยู ทู ที นะฮะได้เข้ามาช่วยช่วยสาน ความต้องการของของทางฟาร์มเราเริ่มแรกเดิมทีที่เรามาที่นี่ส่วนหนึ่งเราก็อยากจะชักชวนคนในพื้นที่หรือคนในหมู่บ้านนะฮะได้ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการเข้ามาจอยกัน
กิจกรรมที่สองก็เป็นกิจกรรมการสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับชุมชน เราได้มาอบรมอาชีพที่แปลกใหม่จากหน่วยงานอื่น อย่างเช่นการทำปลาทูแดดเดียว การทำหมูกระจก การทำน้ำชงเพื่อการค้า การทำกะหรี่ปั๊บ การทำข้าวขาหมู ข้าวมันไก่
พอมี ยู ทู ที ของตำบลห้วยสำราญเข้ามานะคะเขาก็ฝึกอาชีพเพราะปกติเราไม่มีอาชีพเสริมหลังจากทำนาก็ว่างงาน ยู ทู ที ก็เลยมาฝึกให้ทำพวกปลาทูแดดเดียวทำหมูกระจกพอได้เนี่ยเราก็เอามาทำขายเอามาประยุกต์ในหมู่บ้านเพราะว่าปลาทูแดดเดียวเราไม่มีเนาะแล้วก็เอาปลาช่อนมาทำแดดเดียวไว้ขายไว้บริโภคในหมู่บ้านนะคะถ้าขายสดมันขายยากเราก็มาทำเป็นปลาแดดเดียวแล้วก็เอาไปจำหน่ายในหมู่บ้าน
กิจกรรมที่สามนี่ก็จะเป็นกิจกรรมการสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการรวมกลุ่มให้กับชุมชน
เรื่อง จิ้งหรีดนาแปลงใหญ่นะคะซึ่ง เป็นเป็นกลุ่มรวมกลุ่มกันได้แล้วก็อยากให้ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง
มีแล้วใช่ไหมคะ มีคณะกรรมการมีสมาชิกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
น้องๆนี่จะแบ่งให้เขารับผิดชอบเป็นหมู่ จะมีสามกลุ่มงาน มีบัณฑิต แล้วก็มีประชาชน แล้วก็มีนักศึกษา เราก็แบ่งแบ่งให้ค่าค่ากัน แล้วก็ให้เขารับผิดชอบว่ากลุ่มนี้รับผิดชอบหมู่ไหนทั้งสิบสี่หมู่ แล้วก็ให้เขาไปประสานงานทุกเรื่อง ถ้าสมมุติว่าเราจะจัดอบรมที่หมู่ไหน เราก็ให้เขาไปหาข้อมูล หาพื้นที่ หากลุ่มเป้าหมาย หาทุกอย่าง ทำทุกอย่างในหมู่บ้านที่เขารับผิดชอบ อยากให้เขามีความเข้มแข็ง อยากให้เขาทำด้วยตัวเอง เพราะว่าวันหนึ่งวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ก็ต้องเดินออกไปเขาจะอยู่ที่นี่ เขาจะอยู่ในพื้นที่ของชุมชน เพราะฉะนั้นก็อยากให้เขาเป็นผู้นำให้ได้ อยากให้เขาช่วยกันพัฒนาชุมชนเขาให้ดีขึ้นไปค่ะ
รู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะคะที่ได้มาอยู่ในทีมงานนี้ ในฐานะลูกหลานบ้านนี้นะคะ ก็อยากให้หมู่บ้านของเราพัฒนาไปมากขึ้นกว่านี้ค่ะ มีโครงการนี้มาได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ก็พยายามทำเต็มที่เพื่ออยากให้หมู่บ้านของเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อยากให้ผ้าไหมของเราได้ขึ้นสู่ สูงสุดเต็มที่อะค่ะ ให้พวกพ่อพ่อแม่แม่เขาแบบมีกำลังใจที่จะทำต่อไปค่ะ
ประโยชน์จากการทำโครงการนะคะก็คือ ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่คนตำบลห้วยสำราญนะคะ เป็นคนจากตำบลกระสัง แต่ก็การที่เข้ามาทำงานในชุมชนแห่งนี้นะคะ ได้รับการต้อนรับจากชุมชนเป็นอย่างดีเลยค่ะ อบอุ่นมาก ตอนนี้ก็เหมือนเป็นลูกหลานของชุมชนไปเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณชาวบ้านด้วยค่ะ ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ความต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
ก็ดีใจครับที่โครงการ ยู ที ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับตำบลห้วยสำราญของเรา ก็ได้มาสร้างภาพพจน์ให้กับตำบลให้ดูดีมากขึ้น แล้วก็สร้างอาชีพให้กับชุมชน ทีมงานของเราก็เป็นทีมงานที่ ดูแลชุมชนได้ทั่วถึงนะครับ แต่ก่อนก็เคยมีนะโครงการแต่ว่ามันไม่ได้ทั่วถึงเหมือนกับ ยู ทู ที ที่ทำให้เราได้มีโครงการดีๆอย่างทุกวันนี้นะครับ
ตอนนี้เราดำเนินการได้ครบทั้งสามกิจกรรมที่เราตั้งไว้แล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของผ้าไหมลายอัตลักษณ์มีชุมชนเขาให้ความสนใจเยอะแล้วเขาอยากตั้งกลุ่ม ซึ่งเราก็อยากส่งเสริมให้เขาตั้งกลุ่มให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าตั้งกลุ่มได้มันก็มีอะไรเข้ามาอีกมากมาย เราก็อยากส่งเสริมให้เขามีรายได้ช่วยอนุรักษ์ลายอัตลักษณ์ตัวนี้ให้ขึ้นชื่อในจังหวัดบุรีรัมย์เราจะสนับสนุนเขาให้จนถึงว่าเป็นผ้าเป็นโอท็อปเป็นผ้าประจำพื้นถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ให้ได้
ต้องขอขอบคุณโครงการ ยู ทู ที ที่เข้ามาให้ความรู้และทำให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มขึ้นขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็มาให้กลุ่มได้เรียนรู้เยอะแยะเยอะมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ผมก็เห็นอาจารย์พาเด็กๆมาช่วยงานผมก็ดีใจแล้วก็ผมก็จะช่วยทำแบบยอมไหมยอมอะไรให้เด็กๆรู้ครับอยากอยากมีเป็นนานๆครับ
อยากจะขอบคุณทีมงานว่าอยากให้ส่งเสริมกลุ่มเราเรื่อยๆค่ะจะได้ยั่งยืนค่ะ
เด็กๆมาช่วยให้แม่ได้ทำสีธรรมชาติเมื่อก่อนของเราแบบทำสีเคมีน่ะแล้วไหนจะล้างไอ้พวกเคมีกลัวมันจะเข้าไปในร่างกายของเรานะลูกเด็กๆมาอย่างนี้แม่ก็ดีใจมากเลยแล้วก็ได้ทำสีธรรมชาติคือแม่จะสู้ๆๆไปเลยลูก
รู้สึกดีใจมากเลยเพราะว่าชอบการงานนี้แล้วมีลูกหลานมาแนะนำอีกยิ่งดีไปใหญ่อยากให้ทำอย่างนี้เรื่อยๆ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่พาเด็กๆมาช่วยชุมชนเราได้เจริญเราจะได้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
ก็ขอบคุณน้องๆและก็อาจารย์ปุ๊ค่ะที่มีโครงการดีๆเข้ามาในชุมชนของเรา
ให้เด็กๆสู้ต่อไปครับ